สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีสินค้ามาแนะนำเอาใจคนที่ชื่นชอบและรักบอนสี หรือจะนำไปใช้กับพืชชนิดอื่นก็ใช้ได้ดีเช่นเดียวกัน
นั่นก็คือใบก้ามปูนะครับ
มีทั้งแบบหยาบและแบบละเอียดค่ะ
แบบละเอียดนะครับ
หนึ่งถุงบรรจุ
ห้ากิโลครับ
ห้ากิโลราคา
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรี
แบบหยาบนะครับ
แบบหยาบ หนึ่งถุงบรรจุ
ห้ากิโลครับ
ราคา
เก้าสิบบาทรวมส่งนะครับ
เก้าสิบบาทส่งฟรี ท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์ เก้าสามเจ็ดเจ็ด สามเก้าเก้า
และอย่าลืมแจ้งกับทางร้านนะคะว่าดูคลิปมาจากช่อง
Ratwara Channel
ทางร้านจะมีของแถมให้เป็น
มูลขี้วัวนะครับ
มูลขี้วัว
ครับผม
เป็นของแถมทุกๆออเดอร์เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาพบกันเช่นเคยเนาะค่ะ กับสวนมะละน้อยบอนสีจ้า
พิกัดอยู่ไสเนาะค่ะน้าน้อย
อยู่บ้านเราอ่า ตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามจ้า
จ้า มื้อนี้สิมา
มันเป็นเอ่อมื้อนี้จะเป็นโปรเคลียร์ตู้เด้อจ้า
โปรเคลียร์ตู้นะจ้า จัดโปรเคลียร์ตู้
จ้า
เคลียร์ตู้ มีหยังแน่เนาะค่ะน้าน้อยมื้อนี้พาเราไปเบิ่ง
จ้า
มีอะไรบ้าง
จ้า ค่ะ เพชรมณฑลสวยๆจ้า
เพชรมณฑล
จ้า
สองฝั่งโข
สองฝั่งโขงจ้า
ง
จุฬาลงกรณ์
จุฬาลงกรณ์สายหวาน
สัจธรรม โอ้ย สวยๆจ้ะ
สัจธรรม
ความหมายดีดี
งามขนาดเลย
จ้ะ
โปรเคลียร์ตู้
จ้า ทั้งหมดแล้วจ้ะต้นละแปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทเท่านั้น โอ้โห
จ้า
เดี๋ยวเรามาไล่เบิ่งทีละตัวนะจ๊ะน้อยว่ามีหยังแน่
จ้า
อ่ะ มาเริ่มต้นที่ตัวนี้เลย
จ้ะ
ตัวนี้ชื่อหยังเนาะค่ะ
กำแพงแสนจ้า
กำแพงแสน
จ้า
ต้นละแปดสิบนะน้อยคิดค่าส่งจังไดจ้า
ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทค่ะคัน
เหมาเหมาห้าสิบ
รับหาต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีจ้ะ
จ้าซื้อหาต้นขึ้นส่งฟรีเด้อค่ะ
จ้า อันนี้จะเป็นจอมทัพจ้ะ
จอมทัพ
ม่วงมงคลค่ะ
ม่วงมงค
จ้า
ล ม่วงก็แปดสิบเนาะ
จ้ามีมีบ่เยอะค่ะ
จ้า
มีแค่สองต้น
แปดสิบบาทเท่านั้นนะคะมื้อนี้จัดโปร
จ้า นี่ทางหน้าเฮานี่ก็สวยๆจ้ะ
สุดคุ้ม ทั้งหน้านี่คืออย่างเนาะค่ะนาน้อย
สุโขทัยสองจ้ะ
สุโขทัยสอง
จ้ะ แข็งแรงรากทะลุแล้วนะจ้ะ
ลากทะลุกระถางแล้วแปดสิบบาทจ้า
จ้า
ซื้อหาย่างหาต้นขึ้นไป
ค่ะ คะกันได้จ้า
คะกันได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเหมาชนิดเดียวกันก็ได้นะคะ
จ้า ไปเฮ็ดเป็นฟอร์มกอก็ได้สวยๆจ้ะ
ห้าต้นส่งฟรี วันนี้ยิ่งสวยเลย
จ้าหงเหินจ้ะ
หงเหินบอนโบราณค่ะ
จ้า หงเหิน ปีกินนารี
ปีกกินนารี
อันนี้รู้สึกว่าจะเมียนเอียงเกาะ
นอมันบ่ค่ะ
อันบ่แม่นของเขาจะเป็นจองถนนบ่จ้ะนี่
โอ้
หนุมาน
ติดมากมันบ่ค่ะ
หนุมาน จ้ะติดมาจ้ะ
ปีกกินนารีแปดสิบจ้า
จ้ะ จ้ะ สวยๆ
มีแต่สวยๆ
หงหงหงสุวรรณจ้ะ
หงสวรรค์
มนต์สวรรค์จ้ะ
มนต์สวรรค์
สวยๆ
หน้าเข้มมาก
หาเขาทะลุแล้ว
จ้า
พร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วจ้ะ
แปดสิบทุกต้นทุกกระถางเลยค่ะ ที่อยู่ตรงหน้านี้อ่ะด้านนี้อีหยังเนี่ยค่ะ
จ้า
สัจธรรมแม่นบ่ค่ะนี่
จ้ะอันนี้สัจธรรมจ้ะหนาส้วยๆหนาแดงๆ
โอ สวยมากแปดสิบจ้า
จ้ะ
สัจธรรม
จ้ะ อันนี้กำลังเริ่มกัดสีแล้วจ้ะ
ตัวนี้เป็นบอนกัดสี
จ้ะ เพชรมณฑลจ้ะ
เพชรมณฑลเริ่มกัดสีแล้ว
สวยสวยแข็งแรงมากเลยเลยจ้ะ ใบ
เลี้ยงนอกตู้ได้เด้อค่ะตัวนี้
จ้ะ
ใบแข็งก้านแข็ง
สวย นี่
สองฝั่งโข
สองฝั่งโขงหน้าแดงเด้อจ้ะ
ง หน้าชมพู
เคลียร์ตู้อีหลีจ้ะ
โอเคลียร์ตู้
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเท่านั้นจ้า แล้วก็จุฬาลงกรณ์นะคะ
จ้ะจุฬาลงกรณ์
อ่ะแจ้งแจ้งลูกค้าเนาะค่ะว่ามันมีอันตำนี้
จ้า
ใบนี้เด้อค่ะ
พอดีหน้าเฮ็ดขอบกะละมังถืกมาจ้ะ
จ้า
จ้า
มีแค่ต้นเดียว จุฬาลงกรณ์หวานๆแปดสิบบาท ที่ว่างอยู่ตรงหน้านะน้อยนี่ก็คือแปดสิบบาททุกต้นเนาะค่ะ
จ้า
ซื้อหาต้นขึ้นไปส่งฟร
ส่งให้ฟรีจ้า
ี
คะกันได้จ้ะ
จ้า
หรือจะเอาเป็นอย่างเดียว หรือจะเอาสองอย่างสามอย่าง ร่วมกันเป็นหาต้นได้ค่ะ
ซื้อต่ำกว่าหาต้นกะ ค่าส่งเมาเมาห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทจ้ะ ชุดนี้ อ่าอยู่ในถาดนี่จะเป็นในราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ต้นละหนึ่งร้อยจ้า มีอย่างแน่เนาะค่ะนาน้อย
จ้ะ เฮาจะเคลียร์ตู้ให้จริงๆ
จ้า
รวยล้นฟ้าจ้ะ
รวยล้นฟ้า
จ้ะสวยสวย
รวยล้นฟ้าต้นละหนึ่งร้อยนะคะ
จ้ะ
รับหาต้นขึ้นไปค่ะกันได้ ส่งฟร
จ้า ส่งีฟรีจ้ะ
แล้วก็ด้านนี้
จะเป็น เอ่อเลื่อนหลวงจ้ะมีแค่ต้นเดียวนะคะ
เรือนหลวงมีแค่ต้นเดียวจ้า
จ้ะ เอ่อเศรษฐีสุพรรณค่ะ
เศรษฐีสุพรรณ
จ้ามีต้นเดียวเฮือนค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท
เป็นบอนกัดสี
อันนี้จะเป็นไม้แยกนอด้วยจ้านี่
จ้าไม่หน่อเนาะค่ะ
จ้ะ อันนี้ชมพูทวีปค่ะสวยสวยดูสิ
โอ้โหป้ายแบบ
สวยแบบ
จึ้งจึ้งเลยนะคะ
จึงสวยทุกใบแบบ
สวยแบบว่าต้องรุ่นแล้ว
โดยเฉพาะ ต้นนี้สวยจริง
ป้ายทุกใบนะคะต้นนี้นะคะ
ค่ะ จ้ะป้ายทุกใบค่ะสวยมาก
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
มีแค่สามต้นนะจ้ะชมพูทวีป
จ้ะไม่แค่สามต้นค่ะ
จ้าอ่าถัดมาด้านนี้ เมืองเกาะเกร็ด
มาต่อ เมืองกอเกตจ้ะอยู่ในกระถางนี่จะเป็นเอ่ออยู่ในขืนมาจะต้นละสองร้อยบาทจ้า
สองร้อยบาททุกต้น
ผู้ใดรับต้นใดน่าจะมีเอ่อมีบอกป้ายไว้นี่ค่ะ
จ้า
ด่างหน่อยด่างมาก
อ่าต้นที่หนึ่ง
นี่ค่ะด่าง ด่างทุกใบค่ะ
ด่างทุกใบ
นี่ค่ะต้นที่หนึ่งนะคะ
จ้าแคปแคป
จ้ะ จ้ะ อันนี้ก็คือต้นที่สองจ้ะ
ต้นที่สองเปิดด่างมาแล้วนะคะ
ค่ะด่างแล้ว จ้ะ เหมาะสำหรับการไปตั้งแม่ค่ะเพราะว่าเขาจะโตเร็ว
ใช่ค่ะ
เอาต้นที่สามก่อนเนาะต้นที่สามก่อนจ้ะ
จ้า ต้นที่สาม
จ้ะ
ด่างทุกใบ
จ้ะด่างทุกใบเปิดเหลือง
เปิดใบใหม่มาโอ้โหจึ้งมาก
โอ้ จ้ะ
ด่างเหลือง
ต้นที่สี่จ้ะ
ต้นที่สี่
จ้ะมีนอมาแล้ว
ได้ ได้ได้หน่อแถมไปด้วยหนึ่ง
จ้ะ นี่นอกระด้างได้จ้ะสวยด้วย
จ้า ต้นสี่มีสี่ต้นนะคะกอเกตระบุระบุมาได้เลยเด้อค่ะว่ารับต้นใดนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เก็ต
สองร้อยบาท
จ้า
ราคายังไม่รวมส่งรับห้าต้นส่งฟรีค่าส่งเหมาเหมา
จ้า
ห้าสิบเนาะถ้าเกิดซื้อต่ำกว่าหาต้นลงมาได้อค่ะ
จ้า จ้า ค่ะกันได้กับในราคาหนึ่งร้อยในราคาแปดสิบบาทค่ะรับหาต้นกะ
จ้า
ห้าสิบบาทไอ้ค่าค่าส่งจะส่งฟรีจ้ะ
ส่ง ส่งฟรีจ้า แล้วหน่อยมีหยังมีหยังขายอีกบ่ค่ะ
มีจ้ะ
นอกจากนอกจากจัดโปรแปดสิบหนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อย
เฮาก็จะพาไปเบิงเอ่อธาตุบางแก้ว
จ้า
พรเจ้าสัว แล้วก็อสงไขยกอเกตก็จะมีเอ่อในราคาที่ขึ้นไปอีกนะจ๊ะ
จ้า ตามหน้าใหม่เนาะไปไปเบิ่งข้างในกันเด้อค่ะบัดนี้
จ้ะเฮา จ้ะ จ้าเฮาไปเบิง เพชรสุวรรณโชตินะคะ
เพชรสุวรรณโชติจ้าใหม่แรกเมื่อปีหกสี่เนาะค่ะสวยมาก
จ้ะสวยเปิดด่างมาแล้วค่ะ ได้แดดได้ยังแห้งเปิดด่างสวยเลยค่ะ
เบื้องต้นนี้นะคะ
จ้ะ
ด่างด่างด่าง
จ้ะ
เปิดใบใหม่มา
ค่ะ
ด่างนะคะ เพชรสุวรรณโชติ
จ้ะเฮามีมาแบ่งแค่สองต้นเด้อจ้า
มีแบ่งแค่สองต้นต้นเท่าใดเนาะค่ะนาหน่อย
ต้นละสองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทจ้า
จะให้โปรเคลียร์ตู้ไปเลยค่ะ
อ่ะ แคปได้เลยเด้อค่ะ
จ้า
มีแค่สองต้น
อสงไขยจ้า
อสงไขยป้ายสวยๆป้ายแบบบ่ต้องรุ่นแล้วเด้อค่ะ
รอบนี้เฮาก็มีมาแบ่งสองต้นคือกันจ้า
มีแค่สองต้นอสงไขยราคาเท่าใดเนาะค่ะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบจ้า พรเจ้าสัวเนาะค่ะตัวนี้
จ้า
อยู่ในกระถางไซส์
ห้าจุดเจ็ดค่ะ
ห้าจุดเจ็ดนิ้ว
จ้ะ
ด่างแล้วเด้อค่ะ
จ้ะกำลังเปิดด่างมาสวยสีชมพู
พรเจ้าสัวมีมีกระถางเดียวมันบ่ค่ะมื้อนี้
จ้ะ จ้ะมีมาแบ่งแคบกระถางเดียวค่ะ
จักบาทเนาะค่ะน้าน้อย
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบใส่ตังแม่เนาะค่ะ
จ้ะต้นโตๆแข็งแรงแล้วจ้ะ
จ้าต้นใหญ่ๆเลย
เฮากะสิมาต่อกันเก้าทับจ้ะ
ต่อกันที่ เก่าทับค่ะ
เปิดหน้ามาสวยสวยสวยแล้วค่ะ
ด่างงามๆแบบนี้เลยจึงๆเก่าทับมื้อนี้มีมาแบ่งจากต้นเนาะค่ะจากกระถาง
จ้ะ สามต้นค่ะ
มีแค่สามต้นสามกระถาง
จ้า
อันนี้น้าน้อยอัพขึ้นกระถาง ห้าจุดเจ็ด ให้แล้วเนาะค่ะ
ห้าจุดเจ็ดอันนี้จะเป็นหกนิ้วมั้งนี่
จ้าอ๋ออันนี้ใหญ่กว่าเนาะ
จ้ะอันนี้ใหญ่กว่า
จ้าเก้าทับ
มีสามกระถางค่ะ
ราคาเท่าไหร่เนาะค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยห้าสิบด่างงามๆเลย
จ้า
ด่างแบบบ่ต้องลุ้นแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้าน้อยหยิบอีกต้นหนึ่งให้เบิ่งเนาะค่ะนี่เลยค่ะอีกต้นหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นต้นที่สามค่ะผู้ใดโทรก่อนก็จะได้สิทธิ์เลือกก่อนนะคะมีสามต้น
จ้า โทรก่อนเลือกต้นงามๆไปก่อนเลยราคาส่ำกันเนาะค่ะ
ค่ะ โทรแล้วเราแคปมาหาแม่ค้าได้จ้าว่ารับต้นใด
จ้า ราคาจักบาทเนาะค่ะย้ำอีกเที่ยนึงค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยห้าสิบค่ะต่อกันที่
ถาดบางแก้วจ้า
ธาตุบางแก้วจ้าไซส์ตั้งแม่เลยเนาะต้นใหญ่ๆเลย
จ้าต้นโตโต
หน้าเข้มๆหน้าสวยๆธาตุบางแก้วราคาจักบาทเนาะค่ะ
สองร้อยสามสิบบาทจ้า
สองร้อยสามสิบราคายังบ่รวมส่งเด้อค่ะ
จ้า
ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบ
ต้นใหญ่ๆแข็งแรงแล้วค่ะ
แม่นค่ะ
แล้วก็อยู่ในกระถางจ้ะอยู่ในกระถางหกบางห้าจุดเจ็ดบางจ้ะ
ใส่ตังแม่ จ้ามีห้าจุดเจ็ดกับหกเนาะจ้าแต่ว่า
หน้าเขานี่สวยหวานๆเลยจ้ะ
แต่ว่าอันขนาดต้นก็ใหญ่ซ้ำๆกันเนาะต่างกันแค่ขนาดกระถางนิดนึงเนาะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ธาตุบางแก้วสองร้อยสามสิบบาทค่ะ
ใส่นี่เขาจะมีมาแบ่งอยู่หาต้นเด้อจ้ะ
มีแค่หาต้นหาต้นนี่ขึ้นกระถางใหญ่ให้หมดแล้วเนาะค่ะ
จ้ะ
จ้าคุณผู้ชมได้ไปกะถ้าอยากอัพขึ้นแปดก็อัพได้เนาะค่ะเพราะว่าต้นต้นใหญ่แล้วเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะเฮามาต่อกันที่กอเกตจ้ะหนาสวยสวย
ต่อกันที่ กอเกตโอ้โหเบิ่งต้นนี้นะคะงามขนาดเลยด่างแล้วเด้อบ่แม่นแบบ
จ้ะเปิดนะ
เอาไปรุ่นเนาะค่ะด่างงามๆ
สวย จ้ะสวย
กอเกตราคาเท่าไหร่เนาะค่ะ
กอเกตนี่จะอยู่ในราคาสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบจ้าคุณผู้ชมก็แคปได้เลยเด้อค่ะอยากได้กระถางใดโอ้โหตัวนี้
จ้ะ สวยเปิดหนาดัง
<laughs> ด่างเยอะด่างมากด่างสวยเลยค่ะ
จ้ะ ตัวนี้จะอยู่ในกระถางซีแต่ว่าหน้าเขาสวยเขาขายไปตามหน้าไม้เนาะจ้ะ
จ้า แม่นค่ะ
ตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทจ้า
สามร้อยห้าสิบจ้าด่างจึ้งๆเลย อยู่ในกระถางสีเด้อค่ะต้นนี้
จ้ะ
ต่อที่ต้นนี้เลยค่ะ
รัตนรุ่งเรืองจ้ะ
รัตนรุ่งเรืองนะคะ โอ้โห เบิ่งความด่างของใบนี้นะคะ ด่างสวยเลย
เบิ่งหลอดไม้ขึ้นมากระด้างเด้อจ้ะนั่น
จ้า หลอดใหม่
จ้ะอยู่ในกระถางหกจ้ะ
กระถางหกนิ้ว ใส่ตังแม่เนาะค่ะ
จ้ะมีมาแบ่งแค่ต้นเดียวจ้า
มีแค่หนึ่งต้น ราคาจักบาทเนาะค่ะน้าน้อย
สามร้อยห้าสิบบาทจ้า
สามร้อยห้าสิบ เก็บเถอะค่ะ งามขนาดนี้
จ้า
รัตนารุ่งเรืองค่ะ
เคลียร์ตู้ให้แล้วเด้อจ้า
จ้า โปรเคียตู้ ตัวนี้ซื้ออย่างเนาะค่ะ หวานๆนี่
ศิลานักปราชญ์จ้ะหนาหวาน
ศิลานักปราชญ์เนาะค่ะ
จ้าไม่แยกนอค่ะ
สายหวานต้องมี ไม้แยกเนาะ ต้นจักบาทเนาะค่ะ ศิลานักปราชญ์
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบ เป็นไม้แยกนอเด้อค่ะคุณผู้ชม
จ้า
สองต้นนี้ซื้ออย่างเนาะค่ะ
เพชรเมืองนนท์จ้า
เพชรเมืองนนท์ป้าต้นนี้ไหม ด่างชมพู งามขนาดเลยค่ะ
จ้า
อันนี้ก็ด่างด่างแบบบ่ต้องรุ่นเนาะค่ะ เพชรเมืองนนท์
จ้า
เพชรเมืองนนท์ราคาจักบาทเนาะค่ะน้าน้อย
สองร้อยบาทจ้า
สองร้อยค่ะ มีแค่สองต้นเนาะ
จ้า
จ้า
ชินบัญชรหนาหวานจ้ะ
ชินค่ะ ชินบัญชร
จ้ะ
เข้ากับบรรยากาศเดือนของวันมาฆบูชาเลยเนาะค่ะ
จ้ะ
ชินบัญชร มีมาแบ่ง
มีมาแบ่งแค่หนึ่งต้นจ้า
หนึ่งต้นเท่านั้นเนาะค่ะ
จ้ะไผโทรก่อนได้ก่อนได้จ้ะ
จักบาทเนาะค่ะน้าน้อย
เออสองร้อยบาทจ้ะ
สองร้อยบาทจ้า ชินบัญชร มีแค่กระถางเดียวเด้อค่ะ
จ้ะอยู่ในกระถางหาจุดเจ็ดจ้ะเปลี่ยนกระถางให้แล้ว
จ้าใส่ใหญ่ๆเลย
จ้า
ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชมคลิปแล้วนะคะ สนใจอยากรับบอนสีงามๆจากสวนน้าน้อยไปเลี้ยง สามารถติดต่อน้าน้อยได้ที่ช่องทางการติดต่อ
เบอร์โทรเอ่อศูนย์แปดเก้าสามสองหนึ่งห้าเก้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นอ่าบนบนคลิปให้อีกรอบนะคะ
จ้ะแล้วก็ add ไลน์ได้เลยค่ะเป็นเบอร์เดียวกัน
เป็นค่ะ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็สามารถ add ไลน์ได้เลยเนาะค่ะ แล้วก็อีกช่องทาง
จ้ะ
Facebook เนาะค่ะ
จ้ะ Facebook สะอาดเหล่าพรจ้า
จ้า เดี๋ยวขึ้นรูปให้เด้อค่ะ กะผู้ใดอยากได้ตัวใดกะแคป หรือว่าระบุไปให้น้าน้อยนะคะ ว่ามันก็มีหลายอย่างเนาะค่ะ
จ้ะ
มีเริ่มต้นตั้งแต่แปดสิบบาทเนาะค่ะค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบ
จ้า ห้าสิบบาทคันรับหาต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีจ้ะ
จ้า ส่งฟรีค่ากันใดเนาะค่ะ
จ้ะคะกันได้บ่ว่านี่อยู่ในราคาใดก็คะกันได้จ้า
ค่าต้นขึ้นส่งฟรีเด้อค่ะ เดี๋ยวพี่สิมาอัปเดตอ่าใหม่สวนน้าน้อยให้ชมอีกเนาะใน อี พีหน้า
จ้ะ
อาจจะเดือนนี้อาจจะช่วงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้าไปเลยก็ได้เนาะค่ะ
จ้า ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ขอบคุณน้าน้อยหลายๆเด้อค่ะ ฝากคุณผู้ชมอุดหนุนน้าน้อยนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณช่อง Ratwara หลายๆค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นกระบอกเสียงให้หน้าเด้อจ้า
จ้า ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ